สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คือวันเสาร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่ เลือกมาฝากแฟนๆกัน1คู่นะครับเป็นเกมหนีตายของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเบิร์นลี่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มนั้นแย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะเจ้าถิ่นเบิร์นลี่นะครับ5นัดหลังสุดนี่พวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับแถมแพ้รวดด้วยนะครับเกมล่าสุดนั้นแพ้เวสต์แฮมคาบ้านนะครับ1-2นะครับส่วนเชฟยูเองนะครับ5นัดหลังสุดนะครับแพ้3เสมอ1แล้วก็ชนะ1เกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านแพ้บอร์นมัธไป1-3นะครับโดย1เกมที่พวกเขาชนะก็คือเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้2-1นะครับวันนี้เจ้าถิ่นนะครับเบอร์ลี่ของแวงซองกองปานีนะครับไม่มีแจ็คคอกนะครับกองกลางที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนเพียงคนเดียวนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ลงสนามไม่ได้คือลีนฟอสเตอร์นะครับวันนี้แนวรุกเป็นเจลดิเกวสแล้วก็เชกิอัมดูนี่นะครับส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับของพอล ไฮกิ้งบัตทอมนะครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้สภาพทีมไม่มีจอห์นอีแกนไม่มีคริสโตเฟอร์บาแชมนะครับไม่มีทอมเดวี่นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับวันนี้เนี่ยรุกใช้คามารอนอาเชอร์เล่นเป็นหน้าเป้านะครับ2ตัวรุกก็จะเป็นกุสตาโวฮาเมอร์แล้วก็เจมส์แม็กอาร์ตี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันของ2ทีมโซนท้ายตารางนะครับถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมก็ต้องบอกว่าไม่มีทีมใดดีกว่ากันมากนักแต่ว่าถ้าดูทรงบอลผมชอบเบอร์ลี่มากกว่านะครับเพราะว่าเบอร์ลี่นั้น ดูเป็นทีมเล่นบอลกับพื้นสวยงามกว่านะครับเพียงแต่ว่าเกมรุกนั้นอาจจะไม่ดุดันเฉียบขาดนะครับวันนี้เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมจากโซนท้ายตารางด้วยกันก็เชื่อว่าเบอร์ลี่นั้นต้องเน้นนะครับเพื่อที่จะเก็บชัยชนะเก็บ3คะแนนเต็มให้ได้นะครับดูจากรายชื่อตัวผู้เล่นเจ้าถิ่นก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับวันนี้กัดฟันเชียร์เบอร์ลี่นะครับเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้สำเร็จนะครับด้วยสกอร์ไม่ 1-0 ก็ 2-1 คู่นี้เชียร์เบอร์ลี่ไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลเจอผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ